ในส่วนของทฤษฎีนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องเอ่อพระนิพพาน โดยที่ดิฉันเนี่ยเอาคำใหญ่ๆพวกนี้เนี่ยมานะคะเทียบเคียงเอาไว้เนี่ยหมดนะคะคำต่างๆพวกนี้เนี่ยนะคะนอกจากคำอันนี้แล้วอ่ะคำพวกนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะอธิบายตรงๆเนี่ยได้เลยเนี่ยต้นไม้แห่งชีวิตพระเจ้าเต๋ายิ่งไปกันใหญ่พวกเนี้ยนะคะแม้กระทั่งคำว่าที่นี่เดี๋ยวนี้สัจธรรมเนี่ยเราอธิบายไม่ได้ คุณเข้าใจอย่างนี้ง่ายๆนะคะอะไรก็ตามที่คุณจะเข้าใจได้ ประสบการณ์นั้นเนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องกับคุณคือเกี่ยวข้องในแง่ที่ว่าคุณเคยเห็นมาก่อน คุณเคยได้ยินมาก่อนเคยดมมาก่อนเคยลิ้มรสมาก่อนเคยแตะเนื้อต้องตัวอะไรมาก่อนถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าคุณมีประสบการณ์แสดงว่าคุณรู้เข้าใจไหมอย่างเช่นคุณจะไม่สามารถพูดลอยๆโอเคคุณอาจจะพูดลอยๆว่าเออเดี๋ยวนะดิฉันไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรคะคุณชื่ออะไรคะ
ผมชาญชัยครับ
คุณชาติชัยเราถ้าเราพูดออกมาว่าอืมคุณรู้จักคุณชาติชัยไหมนะสมมุติว่าคุณชาติชัยชาติชัยใช่ไหม
ชาญชัยครับ
ใช่ใช่ใช่
ชาญชัยอ่ะคุณชาญชัยแล้วถ้าเราพูดลอยๆออกมาว่าเนี่ยรู้จักคุณชาญชัยใช่ไหมแต่ว่าชาญชัยไหนชาญชัยไหนชาญชัยไม่ใช่อาจจะอ่ะชาญชัยอ่ะเตชะไพบูลย์ไม่มีนี่ไม่มีชาญชัยเตชะไพบูลย์นี่ใช่ไหมอ่ะคุณก็ต้องไล่ล่ะไหนไหนชาญชัยคนไหนอ้าวก็ชาญชัยคนนั้นไงคนที่เขาเป็นพ่อของน้องจัมโบ้เนี่ยใช่ไหมชาญชัยคนนั้นไงที่เขาเป็นน้องของพ่อของน้องจัมโบ้อะอ่ะฉะนั้นถ้าคุณรู้จักน้องจัมโบ้โอเคคุณสัมพันธ์กับน้องจัมโบ้ได้รู้ว่าจัมโบ้อ่ะจัมโบ้มาจัมโบ้มาใช่ไหมแล้วบอกว่าอาชาญชัยคนไหนชาญชัยคนไหนก็ก็นี่ไงชาญชัยเนี่ยที่เป็นพ่อของจัมโบ้อ่ะอ่ะถ้าคุณรู้จักจัมโบ้ใช่ไหมคุณรู้คุณเห็นจัมโบ้ใช่ไหมคุณรู้คุณเห็นจัมโบ้ใช่ไหมคุณจะสามารถสัมผัสว่าอ๋อชาญชัยที่เป็นพ่อจัมโบ้ที่เขาเคยเห็นครั้งหนึ่งตอนที่เขามารับลูกเขาไปที่โรงเรียนแต่เห็นแวบๆอ่ะแค่นั้นเองเนี่ยคุณสามารถประสานได้แล้วว่าชาญชัยที่เคยมารับจัมโบ้ที่เราเคยเห็นแวบๆอ่ะทีนี้คุณพูดต่อได้อย่างมีความหมายละว่าใช่ไหมยังมีความหมายเพราะคุณประสานได้ไงว่าคุณกำลังพูดอะไรใช่ไหมแต่ถ้าใครอ่ะคุณรู้จักเออในเปรี้ยวไหมเปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวไหน คือมันจะไม่ ไม่มีอะไรสัมพันธ์กับคุณเลยฉะนั้นทุกวันนี้นะจะมีคนที่เขาถูกฆ่าใช่ไหมถูกฆ่าถูกข่มขืนถูกอะไรต่ออะไรแต่คนเหล่านั้น ไม่เกี่ยวกับคุณคุณไม่ได้เจ็บปวดทุกข์ร้อนอะไรทั้งๆที่เขาถูกฆ่า ใช่ไหมเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับคุณคุณไม่เคยเห็นเขาคุณไม่เคยได้ยินไม่เคยไปแตะต้องอะไรตัวเขาอะ ฉะนั้นคุณก็ไม่ทุกข์ใช่ไหม แต่ถ้าพอเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะกับสิ่งอะไรก็ตามที่คุณเคยมีประสบการณ์ด้วยโอ้ตรงนี้อีกเรื่องหนึ่งล่ะ อีกเรื่องหนึ่งเข้าใจไหม อันนี้เป็นการช่วยให้คุณเนี่ยนะเข้าใจนี่คือการอธิบายอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ใช่ไหมเราจะไม่พูดอะไรเนี่ยลอยๆอะไรก็ตามที่ที่คุณสามารถประสานได้สิ่งนั้นคุณจะต้องมีประสบการณ์ก่อนคืออย่างน้อยเห็นนะได้ยินเสียงได้กลิ่นได้รสอะไรต่ออะไรพวกนี้เข้าใจนะคะฉะนั้นคุณเห็นไหมว่า คำพูดเหล่านี้เนี่ย คำพูดเหล่านี้ดิฉันไปไว้ที่ไหนอ๋อนี่นะคะ เนี่ยคำพวกนี้อ่ะที่นี่เดี๋ยวนี้เนี่ยเรายังพอพอนั่นกับมันได้แต่ว่า ถ้าไม่รู้จริงนะก็พูดยากนะสัจธรรมอ่ะยังพวกนี้สองคำนี้เป็นกลางๆแต่ยังต้นไม้แห่งชีวิตพระเจ้าเต๋านิพพานธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน คุณจะเริ่มพูดลอยๆที่จะอธิบายคำว่านิพพาน คำว่าพระเจ้าคำว่าเต๋า คุณไม่มีทางเลยจริงไหม ไม่มีทางเลยที่จะเริ่มพูดถึงมันในลักษณะอะไรอย่างไร เนี่ย ดิฉันจึงต้อง เอ่อ ช่วยทีมงานช่วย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 เคลื่อนพวกนี้ไปหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวอาจารย์งงแน่เลยนะคะ เอ่อ ดิฉันจึงรู้สึกเนี่ยขบขันที่ เห็นฝรั่งเขาทำกันอย่างเงี้ย
เล่นอันนี้
นะคะ อ่าเราอ่านหนังสือเข้าก็ส่วนมากเนี่ยอ่าสนใจเรื่องพุทธศาสนานะอ่าอ่านหนังสือไปแล้วเรามาคุยกันเรื่องอริยสัจสี่
เล่นอันก่อน
คุยกันเรื่องนิพพาน ดิฉันสงสัยว่าเขาคุยยังไงมันจึงเหมือนกับเนี่ยเหมือนกับอานกเนี่ยนกนกทั้งหลายนะเรามาจับกลุ่มเนี่ยนะคุยกันชีวิตของปลาว่าเขาว่ายน้ำอยู่ในน้ำเป็นอย่างไรเข้าใจไหมหรือว่าปลาเนี่ยกลุ่มหนึ่งอ่ะเรามาจับกลุ่มกันคุยเรื่องชีวิตของนกในอากาศคุณรู้ไหมเขาคุยอะไรกันเพ้อเจ้อต้องบอกว่าเพ้อเจ้อใช่ไหมเพราะมันไม่มีประสบการณ์เลยคุณพูดไม่ได้เลยคำพูดพวกนี้เนี่ยเราเริ่มต้นไม่ได้เลยไม่ได้เลยฉะนั้น ดิฉันจึงต้องหาคำหนึ่ง หาคำหนึ่งที่คุณเริ่มต้นได้ คำนั้นคือผัสสะบริสุทธิ์ เรื่องประสบการณ์ล้วนๆเลยผัสสะถ้าพูดถึงผัสสะเนี่ยคำพวกนี้เนี่ยจะเปิดโอกาสให้คุณตีความแล้วตีความเหมือนกับว่านกพูดถึงชีวิตปลาปลาพูดถึงชีวิตน้ำคุณเพ้อเจ้อพูดอะไรเรื่องพวกนี้คุณไม่ต้องพูดเลยฉะนั้นดิฉันจึงเริ่มด้วยคำที่คุณสามารถ สัมผัสได้เรื่องผัสสะ เข้าใจไหมผัสสะจะไม่เปิดโอกาสให้คุณตีความผัสสะก็คือรับรู้ตาหูจมูกลิ้นกายภาพเสียงกลิ่นรสสัมผัสนะแล้วทำยังไงจึงจะเป็นผัสสะบริสุทธิ์จะต้องเข้ามาสู่เรื่อง สติปัฏฐานเท่านั้น เท่านั้นจนกระทั่งคุณเข้าบ้านสี่อ่ะผัสสะบริสุทธิ์จบอ่ะใช่ไหมพอมีประสบการณ์ตรงนี้แล้ว มีประสบการณ์ตรงนี้แล้วเราก็ค่อยๆเชื่อมได้โอเคนะคะคุณเห็นไหมนี่คือการสอนเนี่ยอย่างเป็นระบบไม่ใช่จู่ๆอ่ะเอาเรื่องนิพพานขึ้นมาพูดเนี่ยไม่ได้หรอกนะคะฉะนั้นสมมุตินะคะเรื่องภาษาบริสุทธิ์ไม่ใช่เรื่องยากดิฉันเชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านในที่นี้นะคะมีประสบการณ์แล้วล่ะ มีประสบการณ์แล้วล่ะ สิ่งสำคัญนะคุณอย่ามองข้าม นะบ้านสามก็คือตรงนี้เงียบพอตรงนี้เงียบปุ๊บไม่มีเจอรี่บ้านสี่ชนกันอยู่แหละ บ้านสี่ชนกันอยู่ คุณผัสสะบริสุทธิ์โดยไม่รู้ตัวแหละแต่ส่วนมากเขาจะคิดว่ามัน มันง่ายเกินไปนะคะคิดว่าไม่ใช่คุณมองข้ามแหละ แต่เอาสมมุติว่าคุณรู้กันก่อน อ่ะทีนี้เราจะเริ่มจากคำนี้นะคะ ผัสสะบริสุทธิ์ไม่ใช่อยู่ตรงนั้นแล้วไม่เกี่ยวกับคุณไม่ใช่ผัสสะบริสุทธิ์ที่จริงเป็นเรื่องที่ไปกับเซนส์ของคุณ เห็นนะ ไปกับเซนส์ของคุณไปกับตาหูจมูกลิ้นกายของคุณอ่ะสมมุติในขณะนี้ในหัวของดิฉันนะคะเงียบ ใช่ไหมเนี่ย ดิฉันใช้อย่างนี้นะแต่ที่จริงเนี่ยไม่ใช่แค่ภาพเฉยๆนะทั้งเสียงนะเนี่ยทั้งเสียงทั้งกลิ่นทั้งรสทั้งสัมผัสนะผัสสะบริสุทธิ์จะไปกับเซนส์ของเราตลอดเวลา เข้าใจไหม โอเคเข้าใจเช่นนี้นะคะดิฉันก็จะเอามาเทียบเคียงกับคำว่าที่นี่เดี๋ยวนี้ นะคะ คำว่าที่นี่เดี๋ยวนี้เนี่ยปัจจุบันขณะ ทำไมทุกครั้งที่คุณไปเข้าคอร์สวิปัสสนาใช่ไหมครูบาอาจารย์ถึงบอกอ่ะจับปัจจุบันขณะนะจับปัจจุบันขณะให้ได้จับแล้วคุณก็ไม่สงไม่จับอะไรยังไง ใช่ไหมปัจจุบันขณะเนี่ยจะไปจับอะไรยังไง นะคะ เราเอาคำว่าปัจจุบันนี่ก่อน แม้คำว่าปัจจุบันขณะนะเราก็ยังใช้แบบกำกวมมาก พอพูดถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็คิดว่าเออเรื่องน้ำท่วมเป็นเรื่องของปัจจุบันนะเหตุการณ์บ้านเมืองอะไรต่ออะไรพวกนี้ปัจจุบันเราดูการใช้ tense สิในภาษาอังกฤษเนี่ยอย่างเช่น today เนี่ยวันนี้ใช่ไหมฟังแล้วมันปัจจุบันแต่เมื่อเช้านี้ที่เราเล่นไพ่เก๊กอะไรแต่อะไรอาหารเช้าโหมันไป มันเป็น past แล้วอะเป็นอดีตไปแล้วเที่ยงก็ยังมาไม่ถึงยังไม่ได้กินข้าวก็ยังเป็นอนาคตทั้งๆที่อยู่ในวันนี้เห็นไหมมันกำกวมมากเลยฉะนั้นตัวปัจจุบันจริงๆเนี่ยอยู่ที่ไหน ตัวปัจจุบันจริงๆนะอ่ะนาฬิกานี้ชัดเจนเลยนะคะ ตัวปัจจุบันจริงๆหรือที่นี่เดี๋ยวนี้มีเนื้อที่แค่นี้เองอ่ะจึ๊กเดียวแค่นี้เองนะคะก็คือเป็นพรมแดนระหว่างอดีตหมาดๆแล้วก็อนาคตเฉียดๆที่มันเคลื่อนตลอดเวลาไม่ยอมหยุดให้เราพูดถึงมันด้วยซ้ำไป คุณเห็นไหม มันไม่ยอมหยุดให้เราพูดถึงมันเนี่ยด้วยซ้ำไปมันเคลื่อนตลอดเวลา นะแล้วเคลื่อนไปอยู่ที่อนาคตเฉียดๆของใหม่ๆเนี่ยตลอดเวลาเลยนะ ฉะนั้นนี่คือหน้าตาของปัจจุบันขณะหรือที่นี่เดี๋ยวนี้อย่างแท้จริงที่เหลือคืออดีตและอนาคตซึ่งมันเหมือนกันไหม อดีตผ่านไปแล้วไม่มีอยู่จริงอนาคตยังมาไม่ถึงจึงไม่มีอยู่จริงฉะนั้นอดีตกับอนาคตในที่นี้จึงเหมือนกันแต่สิ่งเดียวที่ไม่เหมือนชาวบ้านก็คือที่นี่เดี๋ยวนี้ เห็นไหมฉะนั้นที่นี่เดี๋ยวนี้กับปัจจุบันขณะเนี่ยเหมือนกับภาษาบริสุทธิ์ไหมเอาแต่ละคำมาต่อกันก่อนนะคะอย่าเพิ่งนั่นน่ะเห็นไหมภาษาบริสุทธิ์ที่นี่เดี๋ยวนี้ภาษาบริสุทธิ์ที่นี่เดี๋ยวนี้เห็นไหมเป็นเรื่องเดียวกันเลย เป็นเรื่องเดียวกันเลยโอเคนะคะตรงนี้เข้าใจนะคะนะคะ